สวัสดีค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าทุกวันนี้มีขยะพลาสติกไหลลงสู่มหาสมุทรมากกว่า เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านตัน พลาสติกเป็นขยะที่อยู่ในทะเลมากที่สุดคิดเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของขยะทะเลทั้งหมด พลาสติกสามารถสลายตัวเป็นไมโครพลาสติก ซึ่งเป็นภัยต่อสุขภาพของมนุษย์และสัตว์ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงกันดีล่ะคะ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากค่ะ เริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ตัวเราก่อนค่ะ ภาครัฐได้ร่วมกับเครือข่ายห้างสรรพสินค้า ร่วมงดให้บริการถุงพลาสติกหูหิ้วแบบใช้ครั้งเดียว เมื่อรู้ว่าพลาสติกมันอันตรายขนาดนี้ แนวคิด Zero Waste จึงช่วยได้ค่ะ คือการลดขยะตั้งแต่ต้นทางตามหลัก สาม อาร์ คือลดการใช้ Reduce นำกลับมาใช้ซ้ำ Reuse และ Recycle ถ้าทุกคนช่วยกันปรับตัว ปัญหาขยะพลาสติกก็จะได้รับการแก้ไขแน่นอนค่ะ